Wishvee Podcast สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast สร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายนะครับ กับผมเบนอานันท์วันนี้ EP ที่ 17 แล้วEP ที่แล้วเรามีเพื่อนผมนะครับ คุณไบร์ทก็มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของเด็กกิจกรรม มันเป็นอะไรที่ได้รับความรู้ข่าวสารมากมาย แต่ก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้ผมเปลี่ยนไมค์ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้าง ดังไปเบาไปหรือเปล่าก็ทักมาบอกกันได้นะครับ ในเพจ Facebook เบนอานันต์นะครับ BENZ เว้นวรรค ARNUN นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกดไลค์หรือว่าแบบ แชร์แนวคิดกันได้นะครับ เราคุยกันได้ทุกแบบ หรือใครอยากจะเอาพอดแคสต์มีแนวคิดอะไรอยากจะฝากก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลย ชิลๆมากบอกเลย ใช่ วันนี้เราจะมาคุยถึง ประเด็นที่ จริงๆพอดแคสต์ Wishvee Podcast แม่งก็พยายามนำเสนอมันมาอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือการเรียนรู้นั่นเอง คือกำลังจะสื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยนะมันไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียนแล้วกัน คือ EP ที่แล้วเนี่ยอย่างไบร์ทเนี่ยพูดไปเรื่องว่าการทำกิจกรรมต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย มันได้อะไรอย่างไบร์ทเขาเป็นสแตนเชียร์ใช่ไหมเขาก็ได้เรียนรู้ระบบการผู้นำการบริหารคน blah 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 ก็ไปฟังได้นะครับใน EP ที่ 16 ถ้าใครไม่ฟังก็ไปฟังซะนะอ่ะฮะ วันนี้เราก็เลยจะมาปรับ mindset คือเป็น mindset หรือวิธีคิดที่คิดว่าแบบ หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดกับดักไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็รวมถึงตัวผมเองในอดีตนี่คือเป็นหนักมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่บ้างยังมีเป็นอยู่บ้าง เป็น mindset เกี่ยวกับ วิธีคิดนะครับคำว่า mindset ก็คือวิธีคิดหรือว่าผมจะพูดไงภาษาไทยให้เข้าใจดีลองไปเสิร์ช Google ดูแล้วกัน ขอวันนี้ขออนุญาตใช้ทับศัพท์แล้วกันว่า mindset ก็คือเหมือนวิธีคิดของเรื่องต่างๆแล้วกันใช้คำนี้กันน่าจะเข้าใจง่ายๆแล้วกันก็คือเป็น mindset ว่าคุณเนี่ยนะคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยนะมันจะต้องหยุดอยู่ในแค่ห้องเรียน ผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเวลาการเรียนเนี่ยก็คืออะไรที่แบบเฮ้ย ต้องมีคนนึงมันมีเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณครูเนี่ยนะอาชีพที่คุณครูมาอธิบายเรียนในมหาวิทยาลัย เรียนตอนม.ปลายม.ต้นหรือแม้กระทั่งตอนเรียนพิเศษก็มีคุณครูมาสอนหรือว่าเราก็ไปสมัครเรียนอะไรก็ตามแต่ เพื่อสรุปออกมาเป็นข้อๆว่าเฮ้ย วิทยาศาสตร์คืออะไรครับคณิตศาสตร์คืออะไรการเงินคืออะไรเศรษฐศาสตร์คืออะไรจิตวิทยาคืออะไร แล้วก็แบบมานั่งอธิบายว่าอะไรยังไง หรืออาจจะมีการทดสอบหรือมีอะไรแล้วคนก็จะติดไอ้สิ่งเหล่านี้เรียกมันว่าการเรียน แล้วการเรียนรู้เนี่ยนะเฮ้ยถ้าฉันจะเรียนฉันจะต้องไปลงคอร์ส จะไปลงคอร์สสั้นๆคอร์สยิง ad Facebook คอร์ส marketing คอร์สบริหารธุรกิจ คอร์ส MBA หรืออะไรอะไรก็ตามแต่ในนี้นะครับก็คือเหมือนแบบว่า ติดกับดักกับคำว่าการเรียนเท่ากับการเรียนในห้อง อะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบเปิดใจถ้าคุณลองสังเกตดีๆคุณผู้ฟังครับลองฟังสังเกตดีว่าใน Podcast ของเบนซ์เนี่ย ที่ผ่านๆมาเนี่ยเบนซ์ก็จะพยายามนำเสนอมุมมองต่างๆ จากชีวิตประจำวัน ของคนทั่วไปอย่างการเที่ยวผับการทำกิจกรรม การเป็นฟรีแลนซ์โมเดลลิ่ง หรือว่าการ ทางเลือกในชีวิตหรืออะไรต่างๆที่หลายๆคนก็ได้มาแชร์กันคุณจะสังเกตว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นประเด็นว่าเฮ้ย ต้องไปเรียนคอร์สหรือเรียนคลาสเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมัน มาจากการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเราเรียนรู้ จากมันอะไรประมาณเนี้ยเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรา เราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันง่ายๆมากขึ้นลองนึกย้อนกลับไปสมัยก่อนสมัยที่เราเนี่ยยังไม่ได้เรียนอนุบาลกันใช่ไหม เราเนี่ยนะเรียนรู้ผ่านการลงมือทำอย่างเช่น เด็กก็จะร้องไห้เมื่อร้องไห้เด็กก็จะได้กินนมเพราะว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองก็คิดว่าเฮ้ยมันหิวนมไปเอานมให้มันกินหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีคนสอนนี่เพราะคุณเนี่ยนะจะต้องเรียนที่จะร้องไห้เท่ากับได้กินนมคุณก็แค่ทดลองไปตามธรรมชาติว่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหรือเด็กบางคนเนี่ยนะก็เรียนรู้ว่าถ้าฉันอ้อนพ่อแม่พ่อแม่จะซื้อของเล่นให้หรืออะไรเงี้ยคุณลองสังเกตดูดีๆว่า คำว่าเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียนตั้งแต่เกิดแล้ว นึกย้อนกลับไปไกลกว่านี้หน่อยกลับไปเป็นสมัยก่อนเลย สมัยก่อนในยุคดึกดำบรรพ์อุบะอุบะอะไรเงี้ย <laughs> คือยุคดึกดำบรรพ์อุบะอุบะเนี่ยก็คือคนเผ่าคนถ้ำอะไรเขาเนี่ยก็ไม่มีครูมาสอนแบบเอ้ย lecture one how to survival วิธีการเอาตัวรอดในพงหญ้าในทุ่งหญ้ามันอาจจะมีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่เอาเป็นว่าในทั่วไปแล้วกันคือก็ไม่มีคนมาสอนว่าเฮ้ยคุณต้องไปอะไรยังไงยังไงยังไงหรือว่าอะไรมีเลคเชอร์มานั่งโรงเรียนกันเป็นคลาสเรียนหรืออะไรใช่ไหม ก็แบบไปเจอสิงโตเงี้ยคุณไปเจอสิงโตคุณโดนสิงโตกัดครั้งแรกคุณก็รู้ว่ามันเป็นอันตรายคุณก็เรียนรู้สิ่งนี้เขาเรียกว่าการเรียนรู้ว่าสิงโตเป็นสิ่งที่อันตรายหรือคุณไปอยู่ในพุ่มหญ้าแล้วโดนงูฉก ทีนี้เนี่ยโดนงูฉกเนี่ยถ้าคุณตายก็คือ จบแต่ถ้าคุณไม่ตายคุณก็เรียนรู้แล้วมันเจ็บใช่ไหมหรือคุณตายแล้วลูกหลานของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักเห็นคุณเสียชีวิตจากการที่โดนงูฉกในสมัยก่อน ก็เป็นการเรียนรู้ต่อจากคนอื่นต่ออีกทีหนึ่งอันนี้จะเริ่มเข้าใกล้คล้ายๆกับการเรียนในห้องเรียนแล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้สังเกตดีๆว่าไอการเรียนรู้ที่ Wishvee Podcast พยายามนำเสนอทุกคนเนี่ยคืออยากให้คนลองเปลี่ยนวิธีคิดดูว่า เราไม่ได้เรียนแค่ในห้องทุกๆวันของเราเนี่ยมันคือการเรียนรู้ใช่ไหม ในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เราจะต้องเรียนรู้ที่ไม่เหมือนกันเรียนมากเรียนน้อยหรือยังไงแต่เราก็ต้องเรียนซึ่งบางทีเราก็เรียนโดยที่เราไม่รู้ตัวเรียนโดยสัญชาตญาณหรือเรียนแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราเนี่ยนะพยายามจะเรียนรู้ให้มันเป็นระบบมากขึ้น วันนี้เนี่ยผมก็จะนำเสนอ mindset ว่าการที่คุณจะเรียนอะไรได้ดีขึ้นเนี่ยผมขอแนะนำทักษะหนึ่งเขาเรียกว่าทักษะผมตั้งชื่อทฤษฎีว่าทักษะการย่อยอันนี้คือตั้งกันซีซัวมากก็คือย่อย การย่อยเนี่ยสำหรับเบนซ์ก็คือการที่คุณเนี่ยสรุปมาว่าเฮ้ย ได้อะไรจากเรื่องนี้ ย้ำนะครับว่าได้อะไรจากเรื่องนี้อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้คุณ ไปคุยกับคน คุณยามที่อยู่แถวแถวบ้านคุณแล้วยามเขาก็เล่าว่าชีวิตยามเนี่ยนะมันมีอะไรตอนกลางคืนเคยเจอโจรเจออะไรอย่างงี้มาใช่ไหม สิ่งที่เราควรจะทำคือการกลับมาย่อยว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยมันสอนอะไรเรา หรือว่ามันได้อะไรเราใช่ไหมกลับมานั่งย่อยกลับมานั่งคิดกันมันได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อย่อยมันได้อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ เจอแบบนี้อ๋อเรื่องแบบนี้พี่ยามเขาต้องอย่างนี้อ๋อคือเขามองโลกแบบนี้เหรอนี่คือวิธีการมองโลกเขา ถ้าคุณกลับมานั่งตระหนักคิดว่าวันนี้เราย่อยแล้วได้อะไรมาเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้แบบที่มันชัดเจนขึ้นเพราะมันไม่เหมือนสมัยเรียนในคลาสเรียนที่คุณมานั่งสรุปว่าเฮ้ยบทศูนย์การเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยคุณต้องการได้อะไรมันไม่ได้กินง่ายเหมือนแซนด์วิชขนาดนั้นแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการย่อยโดยการสรุปตัวเองซึ่งบางคนเนี่ยนะ ก็มีการย่อยที่ไม่เหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยถนัดการเขียนก็เขียนไดอารี่เลยกูได้อะไรจากเรื่องนี้นู่นนี่นั่นผมก็เป็นคนหนึ่งบางคนเพื่อนผมถนัดการพูดก็พูดเลยแบบหาคนที่เขาชอบพร้อมรับฟังเราให้ไม่ใช่ไปพูดแม่งจนเขารำคาญนะก็ไปเล่าให้เขาฟังเลยอ๋อเนี่ยวันนี้เราไปเจอนี่มานะไงไงไงสรุปคุณลองทำแบบนี้ดูแล้วมันจะช่วยจัดระบบความคิดคุณมากนะผมแนะนำจริงๆ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบรู้จักตัวเองมากขึ้นอ๋อมันเกิดเรื่องแบบนี้ฉันเจอคิดอย่างนี้นะฉันอะไรอย่างนี้หลายๆคนเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นอะไรตัวดีคิดว่ากูเนี่ยเข้าใจแล้วแต่พอให้พูดคนอื่นฟังเนี่ยแม่งพูดไม่ได้จริงๆคือคุณไม่ได้เข้าใจมันแล้วคุณลองเขียนออกมามันจะจัดระบบเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าคุณใช้อารมณ์เพราะมันประมวลอยู่ในจิตใจคุณ คือไอน์สไตน์เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณอธิบายให้เด็ก7ขวบฟังแล้วคุณเนี่ย ทำให้เขาเข้าใจไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้เข้าใจมันมากพอผมว่าไอ้ประเด็นนี้มันลึกซึ้งมากนะว่าการที่คุณเข้าใจมันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ก็อยากจะฝากไว้ทุกคนนะครับให้เปลี่ยน mindset ว่าเฮ้ยการเรียนรู้เนี่ยนะมันไม่ได้หยุดแค่ห้องเรียนนะคุณสามารถเรียนรู้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ทุกวันบางทีคุณแค่ออกไปเดินข้างบ้านแล้วคุณไปคุยกับคนแปลกหน้าหรือคุณดู YouTube แล้วคุณย่อยว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันได้อะไรกับกูบ้างวะมันได้อะไรกับฉันบ้างวะมันมีประโยชน์ยังไงกับฉันบ้างวะ แค่นี้ก็คือตอบโจทย์แล้วพูดจริงก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณแล้ว EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วเรามาว่ากันใหม่ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย